สามสี่หกแปด
ที่นี่งวดงวดที่แล้วศูนย์กับสามหลักสิบได้นี่
ครับ
ศูนย์กับสามมันออกน้ำกันซ้ำงวดนี้ศูนย์กับแปด ตัดศูนย์นี้แล้วยังแปดตัวเดียว หลักสิบ
โอ้ย ขันแปดนี่วนจับเวียนนี่นี่รถเกือกรถนี่คันผู้ใดจับได้นี่
เออออกออกมัน
อืม
ครับ
เนี่ยมันก็มันเรียนได้ตัวเดียวอยู่นี่
พอของผมมันเด่นแปดอยู่แล้วนะ
เรียนได้ตัวเดียวเรียนแต่ได้กันแปดเจ็ดเท่านั้น
แปดเจ็ดมันบ่
แม่น
โอ้ยแม่นแล้วนะ
แปดเจ็ดมันนั่นดับ
อันนั้นของเซียนนาดีบนเนี่ยให้ศูนย์ตัวหันวิ่งศูนย์ตัวน่ะ
แต่ว่าก็
ครับบนวิ่งศูนย์แต่ว่ามันสลับบนสลับรางผมบ่ใครบ่ใครคงที่
ไปบนไปล่างได้
เรียนเรียนได้คู่เดียว
ครับ
เรียนได้คู่เดียวอยู่นี่
เล่นตัวได้ได้คู่เดียวพระศักดิ์
อันอันแปดเจ็ดนั่นเด้ เพราะว่ามันสูตรสูตรของเขามันมีจังสันน่ะ
แปด
สูตรนี่มันก็
ตัวนี้ตัวเล่นตัวเดียวของโกตัวนี้
ฮะ
เนาะ
ย่องทำไม
เออมันมัน
ย่องกับแม่ตี
แต่ว่า
ดับดับก็เรียนเลย
แต่ว่าตาม
คันว่าเล่นได้คู่เดียวก็ย่องกับแม่
ตามผมเคยนำเลขตัวนี้เนาะผมไปซื้อ
ยองแล้วนั่น
อืม
ผมไปซื้อตะกี้เห็นปะ
ซื้อแล้วนี่
แม่นครับ
มันมันเคยออกศูนย์สามสามศูนย์
อืม
บาทนี้ตัวมาแจมมันมันจะเอาเจ็ดได้มาแจม งวดงวดที่ผมเคยไปซื้ออยู่ไอ้ มันออกงวดนั้นมันออกเจ็ด ไอ้เจ็ดศูนย์สามบ่เนาะบาทนี้วนขึ้นมาเจ็ดสามศูนย์ออกตัวเก่าเด้ เลขเลขศูนย์สามศูนย์ตัวเก่านี่ก็อันตรายครับอยู่เด้
ศูนย์กับสามนี่ตี
ครับ
แต่ว่าจังใดก็ต้องอยู่
มันบ่
เป็นเป็น
ตัวหนึ่ง
บ่มีมันบ่มีมันบ่มีนี่อัน
ไรพอสัก บ่มีเห็นบ่
เอาของภาษากบ่มีบ่อัน
มัน บ่มีนี่นี่มันบ่ผิดจักเทื่ออันศูนย์บ่มีนี่
ตัวใดบ่มี
นี่งวดที่แล้วมันบ่แม่นแตะงวดนี่มันสี่สิบกว่างวดแล้วนี่
โอ้ ครับครับ
แต่ว่ามันบ่เป็นสิบเป็นหน่วยบาทนี่เฮามาดึงเอาตั้งหากบาทนี่
ครับ ครับ
มันสิเปลี่ยนบาทนี่ คันที่เฮ็ดวางหันบาทนี่มาเฮ็ด ตัวนี้มันได้สามศูนย์ศูนย์สาม
ครับ
บาทนี่คันตัวเดียวตัวว่าตัวตัวบ่ปล่อยน่ะ นี่ดึงออกมาเราได้สี่ตัวก็ตัดหน้าตัดหลังก็เหลือสามศูนย์ศูนย์สาม แต่ปล่อยให้พ่อเพชรน่ะศูนย์สามตัวเดียวมันบ่ปล่อยบาทนี่ว่ามันดับ
อืม
หน่วย
ว่าดับสาม
สามดับหน่วยเลย
ว่าสามดับเราบ่ให้
เออ
โอ
เลยปล่อย้แต่ศูนย์เกียรกับสี่เกียร
เนาะ โอ
สอ้งตัวเท่านั้นก้อนหมูเลยโอ้ย
ยเนาะ จะได้เนาะ
ก่อนหมู่อยู่เพิ่นว่ามันดับสามเพิ่นบ่ให้
หามึงเลย เออ มันดับสาม
ดับบ่อยู่
แม่นประกบแล้วมันก็กบก้อนหมูอยู่แล้วเนาะ
ครับ
อืม
เสียดายท่านบัง
ประกบมันก็ก้อนหมูอยู่แล้วศูนย์สาม
อยู่หัวแถวซ้ำ
อ่า
ไปตัดออก
ประกบมันก็ศูนย์สามบัดนี้ไล่มาเด่นบนก็ศูนย์สามศูนย์สี่
ครับ
แต่ว่ามันมุนี่ก็ตัดหนีเบิดแล้วเลขดึงมันบ่มีมันมีสามตัวเดียว ก็ศูนย์สามเลยแหละ มาปล่อยไว้ ปล่อยไปศูนย์เจ็ดกับสี่เจ็ดเจ็ด เอ้ยตัวน่ะเสียดายเสียดายน้ำคน
แต่ว่าผมว่ามันสิว่าสายาปูหาเจ็ดแปดเด้เด็ก
ผู้หาเจ็ดแปดทีก็เจ็ดแปดแล้ว
เจ็ดเจ็ดเจ็ดห้า
อาแมน ฮะ
เจ็ดห้าอายุของเราเจ็ดห้า
บ่ผม
โอน
โม
อยากมันออก
ห้าเจ็ด
แมนผู้หาเจ็ดแปดแหม
สายาไหม
เอาก็ห้าเจ็ดแปดนั่นแหละอาจารย์หึม
ฮะ
ห้าเจ็ดแปดนั่นแหละผู้จุดศพว่างั้น
ครับ
เออเราได้ห้าสิบเจ็ดปี
เออ
ผู้แม่ได้เจ็ดสิบห้าปีเกิดพร้อมกันกับลูก
ไปฮอดไปฮอดมือไอ้ลงรถ
อืม
ลงรถปั๊บ เพิ่นว่าเอาเนี่ยลอตเตอรี่อั่นบ่มีผู้ใดสนใจจักคนดีเพราะว่าคนเป็นร้อยเป็นพัน ไปมาฮอดผมผมก็ในใจอ่อนผมก็เอาสี่ใบนั่นแหล้ว
อัน
ห้าเจ็ดแปดครับเลขสามตัวไทยห้าเจ็ดแปด
เจ็ดแปดนี่บ่ ห้าเจ็ดแปด
สลากกินแบ่งครับมื้อนั้น
โอ้โอ้สายยาปูห้าเจ็ดแปด
แม่นมีผู้ใดก็มีผู้ใดก็มีแต่ถามหาแต่เลขสยาแต่ว่าบ่มีผู้เอา
เอาสายยาไปเลย
เออ
อืม
ผมก็เลยเอานะ
ออกมาโลดเจ็ด เจ็ดแปดแปดเจ็ดนี่แต่ว่าขั้นมันเป็นหลักสิบน่ะก็คือเจ็ดคือแปดเจ็ดโลด
ก็เลยคิดมักเพราะว่านี่เพิ่งจะมาเฮ็ดได้เลขตัวนี้เพราะว่า
แต่มันเป็นบนมันเป็นบน
บ่รู้ที่ว่ามันชนกันกับเลขปู่
อืม
มันเป็นบนเด้
บาดนี้มันมาจั่งซี้นะ ผมก็เลยมาคิดมักเลยว่าบ้ามันต้องออกอีหลีล่ะเจ็ดแปดแปดเจ็ดเนี่ยเนาะ
สายยาปูห้าเจ็ดแปด
แม่นอันนี้ผม ผมบ่เฮ็ดได้ตอนไปงานปู่บาดมาเฮ็ดแล้วนี่เอ้ามันชนกันกับเลขปู่ตัวนี้ แต่ว่ามีสิทธิ์ลุ้นตัวรางวัลสลากกินแบ่งนี่เนาะ
แต่ว่า แต่ว่ามักอยู่ เจ็ดแปดแปดเจ็ดนี่
ก็ยินดีอะว่าเพื่อนเลขหกตัวนี่มันมาสามตัว
ครับ
<coughs> มีบางหันละมาสองตัวก่อนก่อนเขาอีกนี่
ครับ
ศูนย์สามบาทนี้นี่นี่มันมาสามตัวแล้วเป็นเป็นเลขตัดหนีสู้มันเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าบ่มีอยู่นี่หกเก้าเจ็ดเจ็ดเก้ามีแต่ว่าเลขดึง
ครับ
ดึงเลขกันในหกตัวนี่ ในหกตัวนี่มาสามตัวแต่ว่าวังหันมาสองแล้วบาทนี้ขั้นมามาสองนี่ก็ ก็เล่นเล่นติดอยู่นี่เลข
แปลว่า แปลว่าสรุปแล้วเลขหาตัวใส่แปดบ่พอซัก แม่นบ่
แม่น
เอาฟันธงแล้ว
ปาดพอสักฟันธงที่แปด
บาดนี้ ฟันธงแปดแล้ว
ติดแปด แปดก็เฮ็ดตามเลขสิบนี่ละ
อ่า
ครับ
พี่น้อง
ศูนย์กับแปดศูนย์ศูนย์บ่มี
ก็ได้ยินว่าพ่อจ้างว่าคันงวดนี้บ่เข้าสิโดดสาให้เบิ่ง
ของพ่อสักกิโดดซาบ่
ครับ
บ่
สาเลิกเด้อ
สิง้อมปลาง้อมปลา
บ่เป็นสา
ง้อมปลาอยู่แต่
เอาขั้นงวดนี้บ่เขากิโดดหน้าแม่นบ่
โอ้ยบ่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 
อืม
ลอยน้ำบ่เป็น
แม่
เจ้าจะได้งมป่าอยู่นี่ได้
แม่นอยู่บ่ร้อยหน้าบ่เป็น
บ่แล้ว
โดดไปหาตัวเลขมาให้พี่น้อง
เนี่ย
อันมุด
ถ้าเกินลงไปพุ่น
ขั้นหาปลาขั้นเหยียบพ่อนี่ต้อง
เอามืออื่นบ่
เมื่อคืนครับมันมันออกเก้า
เอื้อนพ่อใหญ่อ้วนนี่มาโคมหลัง
เอามือเคยเก้าศูนย์เมียเจ้าก็ให้เก้าหนึ่งบ่เนี่ย
ศูนย์ แม่น
โอ้ยนี่เดี๋ยวจังมันบ่ถือ
มันเลขตัวเก่าเนาะก็เลย
เลขตัวเก่าใส่ให้
ก็เลยว่าเอาเพี้ยนเพี้ยนไป
ครับ
แต่ว่าก็คักเติบอยู่คือบ่เพชรว่าได้ว่าเถือก
อืม บอกเครื่องได้ไปตัด
สามตัวตรง
ไปตัดศูนย์ทิม
สามตัวตรงๆ
ของเจ้าบ่
โอ้ย
อันนี้เลขเลขง่ายเหรอครับ
บ่เรื่องไงนี่ไหมของเจ้าบ่
ครับ
ที่พ่อลงมาโอ้ผมว่าซื้อ
ฮะ
เอาตัวนี้ตัวเดียว
เฮ็ดตามสูตรมันบ่ผิด
มันไปกี่หลายตัวดอกเส้นทาง
พวกเขาในศูนย์
ก็คือเฮ็ด
แปดเจ็ดอ่ะ
หก
เอออยากได้ก็
มันมันบ่ผิด
สามตัว
กลับ
จักเที่ยก็เฮ็ดเฮ็ดไปเลยเฮ็ด
แม่น
บ่ต้องกลับ
ตามสูตร
บ่
ครับ
เลขมีที่มา
เล่นบนเล่นล่างเอาเนอะเล่นบนเล่นล่างเอาเนี่ยสอง
มันสิได้สาม
โอ้แม่นอยู่
บอก
แปด
อันนั่น
คน
เก้า
เต็ม
ครับ
ก่อนวันสิมา
ครับว่ากัน
สี่หกเจ็ด
ลางเนี่ย
ผมซื้อไปหอด
เท่านั้น
แปดเจ็ดน่ะ
หันเงินเหมือดไหมพ่อ
เล่นบนเล่นล่างเอา
ออกใส่กันคันบ่
โอ้
เนี่ยละ
ซ้นกัน
ครับ
ก็สั่นเสียใช้มือให้อยู่
เรียนตัวเดียวนี่รถ
วังวังหันมันซ้นกันหาแต่มันบ่มามันไปหน่วยบุญโอนไปร้อยบุญตัวซ้น
อืม
ครับ
มันออกใส่กันนี่ศูนย์
งวดนี้งวดนี้พ่อเด็ดเด็ดฟันจักคูหนึงนี่คิดว่ามักหยังโค้มในใจ
บ่ในใจแล้วนี่ได้ซื้อแล้วเจ็ดเจ็ดแปดแปด
เพิ่น
โอ
เจ็ดก็ซื้อแล้ว
มักเจ็ดแปด
้
เลขเจ็ดแปดคือตรงหลายแท้อันนี้ก็อันนี้ก็ให้เจ็ดแปดกับหกแปด
อืม
บาทมามาพอเสี้ยนหน้าดีก็ห้างจังไปอีก
อ่า
มาเบิ่งเลขเสี้ยนหน้าดี
ซุ่มซื้อแล้วนี่
ใส่
นี่ไหม
ซื้อน้ำซื้อน้ำเสี้ยน
ยังเจ็ดแปด
เออ
อุดร
คักวะนี่
เลขเสี้ยนหน้าดีแม่ก็ห้างเจ็ดแปดมันคือตรงกันหลายแต่ตรงฮอดพ่อศักดิ์ตรงฮอดเสี้ยนหน้าดี
แต่เป็นบนเป็นบนเป็นบนนั่น
นี่ไหมเลขตัวนี้ไหม
อันนี้ก็ตรง
เจ็ดสามนี่ไหม
เออตัวเจ็ด
ตัวเกียรสามนี่
เจ็ดสามเจ็ดแปดพี่
สามนี่
เจ็ด
น้องให้ระวังเพราะว่าแปดกับสามเบ้าแหลมนี่ลัทธิเดียวกัน
เจ็ดสามก็ถือตัดแล้ว
อ๋อ
อืมตัดออกบ่
ตัดตัดออกแล้วเพราะว่าเลขหกตัวมาสามตัวมันบ่มี
ไม่มีเจ็ดสาม
บ่บ่มีเจ็ดสามมีแต่เจ็ด
แต่ โอ
เจ็ดมีอยู่
พอ้สักมันตัดบ่ได้ดิปูสี่ศูนย์ปล่อยหมู่บ้านนี่ก็
เออเออ
ศูนย์เจ็ดสามนี่
เออก็แล้วแต่
ตรงกับเสี้ยนหน้าดีเลยน่ะนะ
ก็บ่ได้ว่า
อันนี้ของเสี้ยนหน้าดีนี่เป็นลางได้นี่
สวัสดีครับพ่อศักดิ์
หวัดดีหวัดดีหวัดดี
อ๋อพ่อศักดิ์ไซโยขึ้นแล้วทั้งบัดดีทั้งไซโย
ไซโย
เอา เลขงวดนี้พ่อศักดิ์
เอาละสิ
ฟันโค้งสุดท้ายสิมาตัวใดจังข่อยมาเบิง พ่อศักดิ์สิเขียนให้พี่น้อง เอฟ ซี เฮาครับ เอาไปลุ้นไปเสี่ยงพอมีเวลาหลายเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ตามเลขพันอัน
ไปซื้อมาแล้วก็ฝันว่าได้ไปใส่ด่าง กบมาถือกบ่ดิ
เอา
เอากบก่อนป่าบ่เอา
แปลว่า
เอาแต่กบ
อันนี้
เอาพี่น้องพี่น้องเฮาแคปหน้าจอเด้อครับเด้อของเสี้ยนหน้าดีเด้อพี่น้องเด้อเอามันตัวใหญ่โพดมันล้นหน้าจอพี่น้องเดี๋ยวเด้อ มันตัวใหญ่ของเสี้ยนหน้าดี พี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอเด้อครับเด้อ
เข้าดีเข้าดีว่าสั่น
อยู่ในตารางหันก็คือชุดบนกับบนเป็นบนเด้อพี่น้องเด้อ
มันยัง
เสี้ยนหน้าดีให้วิ่งเอาพี่น้อง ส่วนเลขวิ่งให้วิ่งศูนย์บน
เนาะ
ส่วนอยู่ในตารางหันก็
ซ่องให้สองพันอยู่
แปดเจ็ดเก้าศูนย์ศูนย์สามนี่คือจับเอาวิ่งเอา
เราไปได้ที่
ส่วนล่างนี่ก็คือวิ่ง
แต่ว่าบอกล่างมันแลนขึ้นบน
แปดกับเจ็ด ส่วนเลขในตารางหันก็คือ
งวดนี้
หกสาม หกเอ้ยหกสามเจ็ดหก แปดเก้าวิ่งเอาได้พี่น้องได้ออันนี้ชุดล่าง ส่วนเส้นหน้าดีจับคู่ให้นี่คือล่างได้พี่น้องชุดล่าง
สามสามเก้า
สองเก้าศูนย์ห้า
เก้า
ห้าศูนย์เจ็ดสามศูนย์เจ็ด
สองที่
แปดเจ็ด
สองที่แปดนี่
เจ็ดเก้า
เป็นเลขบนบาทนี่เด่นเด่นมาแล้วนี่
สองเก้าตัวเดียวกันพี่น้องแคปหน้าจอได้ครับได้ออันนี้คือชุดล่าง ตัวเน้นก็คือห้าศูนย์เจ็ดสาม เจ็ดแปด เจ็ดเก้าตัวเน้นตัวเด่นเอามักตัวใดชอบตัวใดก็ พิจารณาเบิ่ง กันมามักเข้ากับผ่านตัวเลขเป็นแค่แนวทางโชคหมันสู้ผู้สู้คนก็จะลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพจพารวยสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม